เยอรมันเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมรถยนต์โลก แต่ในปัจจุบัน ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีกำลังพบกับการแข่งขันรุนแรงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ทำให้พวกเขาต้องพลิกฟื้นและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง รถยนต์ไฟฟ้าเป็นทางเลือกใหม่ที่เยอรมันต้องการเพื่อรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ ในงานแสดงรถยนต์นานาชาติ International Automobileausstellung IAA ที่เยอรมนีผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีเช่น Volkswagen Mercedes และ BMW กำลังนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ มาจัดแสดงเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังเริ่มต้นใหม่ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า BMW ได้นำรถรุ่น เก้าสิบสาม มาจัดแสดง ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของพวกเขาที่ผลิตบนแพลตฟอร์ม New Class ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่พวกเขาพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว Mercedes ได้นำรถ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่ชื่อว่า จี เอส ซี มาจัดแสดง ซึ่งใช้แพลตฟอร์ม เอ็ม บี อี เอ ที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ของ Mercedes ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และ วี ดับเบิลยู ได้นำรถยนต์ Subcompact Subcompact ไฟฟ้ารุ่น ไอ ดี Polo และ ไอ ดี Cross มาจัดแสดง ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ วี ดับเบิลยู ที่มีราคาประหยัดนายโอเลเคเลนิอัส ซี อี โอ ของ Mercedes กล่าวว่า Mercedes และอุตสาหกรรมยานยนต์ของเยอรมนีกำลังขยายการลงทุนเพื่อมุ่งสู่อนาคตอย่างเต็มกำลัง นายโอลิเวอร์บลูม ซี อี โอ ของ วี ดับเบิลยู กล่าวว่า IAA เป็นสัญญาณสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ในเยอรมนีและยุโรป และนายโอลิเวอร์ซิฟซี ซี อี โอ ของ BMW กล่าวว่า เรากำลังนำ BMW เข้าสู่ยุคใหม่ แต่นี่เป็นการพลิกฟื้นที่ไม่ง่ายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนี ซึ่งต้องแข่งขันกับผู้ผลิตรถยนต์ใหม่ ที่มาเข้าสู่ตลาดและต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความต้องการต่อระบบซอฟต์แวร์และการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น แต่เมื่อพิจารณาด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีก็ไม่ได้เหงือเหงา เมอร์คินซี บริษัทที่ปรึกษา กล่าวว่าภายในปี สองพันสามสิบห้า จะมีการเพิ่มมูลค่าของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าถึง สี่แสนสี่หมื่น ล้านยูโร ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างธุรกิจ และการแข่งขันในตลาดที่เข้มข้น แต่ในปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีก็ต้องพบกับการแข่งขันรุนแรงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทำให้ยอดขายของพวกเขาลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีน และตลาดยุโรปที่เป็นตลาดหลักของ Tesla แต่ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีไม่ได้ยอมแพ้อย่างง่ายดาย พวกเขากำลังลงทุนหลายพันล้าน เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ และเทคโนโลยีใหม่สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นทางเลือกที่จำเป็นสำหรับพวกเขาเพื่อรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ นายเฟเบียน แบรนด์ ผู้บริหารฝ่ายที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ของบริษัทออลเวเมนกล่าวว่า ผู้ผลิตรถยนต์ในเยอรมนีต้องเร่งดำเนินการทันทีก่อนที่จะสายไปในช่วงเวลาที่เงินทุนของพวกเขายังเหลืออยู่มิฉะนั้น พวกเขาอาจตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ขาดเงินทุนในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจด้วยตนเอง รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ BMW Mercedes และ วี ดับเบิลยู จึงต้องประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นความหวังและความต้องการของผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนี ซึ่งกำลังพลิกฟื้น และเริ่มต้นใหม่ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่นี่เป็นการพลิกฟื้นที่ไม่ง่ายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนี แม้ว่าพวกเขาจะลงทุนหลายพันล้านแต่ก็ต้องมีการประสบความสำเร็จในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีการแข่งขันรุนแรงจากผู้ผลิตใหม่ที่มาเข้าสู่ตลาด แต่ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีไม่ได้ยอมแพ้อย่างง่ายดายพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ และแพลตฟอร์มใหม่ เพื่อตอบสนองต่อการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นทางเลือกที่จำเป็นสำหรับพวกเขาในการรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ และนี่เป็นความหวังและความต้องการของผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีที่กำลังพลิกฟื้น และเริ่มต้นใหม่ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีการแข่งขันรุนแรงจากผู้ผลิตใหม่ที่มาเข้าสู่ตลาด แต่นี่เป็นการพลิกฟื้นที่ไม่ง่ายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนี แต่ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีไม่ได้ยอมแพ้อย่างง่ายดายพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ และแพลตฟอร์มใหม่ เพื่อตอบสนองต่อการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นทางเลือกที่จำเป็นสำหรับพวกเขาในการรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ และนี่เป็นความหวังและความต้องการของผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีที่กำลังพลิกฟื้น และเริ่มต้นใหม่ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อรักษาตำแหน่งของตนในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีการแข่งขันรุนแรงจากผู้ผลิตใหม่ที่มาเข้าสู่ตลาด แต่นี่เป็นการพลิกฟื้นที่ไม่ง่ายสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนี แต่ผู้ผลิตรถยนต์ของเยอรมนีไม่ได้ยอมแพ้